ยังนะคะ พร้อมเนาะ
ครับ
โอเค พร้อมใช่ไหมคะ นะคะ แป๊บนึง พร้อมนะคะ
เรียบร้อยไหม พร้อมนะคะคุณแพทสวัสดีค่ะวันนี้เป็นแถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลงข่าวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้เป็น ฤกษ์ยามงามดี เปิดตัว <laughs> อย่างเป็นทางการค่ะพรีเซนเตอร์ของ mami คู่ใหม่นะคะ ก็สำหรับคุณพาเวลก็จะเป็นตัวกันแดด Sun Blue Day Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ
ครับ
แล้วก็ของคุณภูก็จะเป็นตัว Perfect Portrait Serum ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากแบรนด์มานิเลย
การร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะคุณแพททำไมถึงแบบ
นี้เจอกันครั้งที่สองเนาะครั้งแรก
ทั้งสอง
ครั้งที่สองครับ
เราเจอกันตอนที่ไป shooting กันก็ทั้งสองท่านน่ารักมากค่ะแล้วก็
โอ้ขอบคุณครับ
น้องนะ
แบบทำเพราะวันนั้นที่ไป shooting กันเราเจอกันตั้งแต่เช้าเลยทั้งสองท่านก็แบบ
อ่า
professional มากๆแบบดูว่าง่วงแต่ว่า
ดูอ่อนเลย
เขาก็แบบ <laughs> ทำเต็มที่ก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะใช่
ทำไมถึงเป็นน้องสองคนนี้คะ
ก็ครั้งแรกเลยที่เจอเขาก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน EP 1ก็เลยไป
อ่า
First Premiere
เห็นใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะสองคนนี้แบบหน้าตาน่ารักดูดีมากแล้วก็ มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะเพราะเห็นเขาสองคนอะติดเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยมากแล้วก็เลยแบบน่าจะมานะคู่นี้แล้วก็พอได้เจออะค่ะก็รู้สึกว่า มีความตั้งใจทำงานและตัวเขาทั้งสองท่านนะคะก็มีความเหมาะสมที่แบบ เหมาะกับ skincare มากๆเพราะว่าดูสะอาดดู clean แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายค่ะคุณแพท
เป้าหมายก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลยแล้วก็อยากจะลองขยายกลุ่มเป้าหมายดูด้วยให้เข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นอย่างตัวเซรั่มอะค่ะเราก่อนหน้านี้เราจะมีแยกเป็นสูตรๆเนาะ3สูตร4สูตรแล้วก็อย่างพอเป็นตัวใหม่อะค่ะเราก็จะรวบรวมผลิต คุณสมบัติหลายๆอย่างเข้ามาไว้ในขวดเดียวให้รู้สึกว่าใช้ได้รวดเร็วและได้ง่ายยิ่งขึ้นก็อยากจะ กลุ่มเป้าหมายก็อยากจะให้เป็นกลุ่มลูกค้าที่รู้สึกว่า ดูแลตัวเองได้อย่างครบครันอาจจะเป็นวัยทำงานที่ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบอย่างนี้แล้วก็อย่างครีมกันแดดค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็เราก็ใส่บำรุงเข้าไปด้วยก็กลุ่มเป้าหมายก็อยากให้เขาเป็นกลุ่มทำงานนักศึกษาหรือแม้แต่น้องๆที่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่มีข้อจำกัดในด้านเวลาก็อยากจะโฟกัสกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
น้องๆล่ะคะในฐานะพรีเซนเตอร์คู่ล่าสุดรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ อย่างแรกเลยก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ mami นะครับ เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราด้วย เป็น
โอ้เรียกได้ว่างานยิ่งใหญ่ครั้งแรก
งานที่ยิ่งใหญ่ <laughs> วันแรก
<laughs> ตื่นเต้นมาก
เรายังพูดกันอยู่เลยว่าเออเราโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับ คุณแพตตี้นะครับ แล้วก็เราเหมือนเป็นงานชิ้นใหญ่มากๆที่เราแบบได้รับโอกาสแล้วเป็นงานคู่
โอ้วันก่อนวันจะถ่ายนี่แทบจะนอนไม่หลับ
<laughs> ใช่ยังแชทคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไง เพราะว่านี่ก็ไม่เคย
<laughs> ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วนั่นแหละรู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ไลฟ์สไตล์ tie-in ได้ตลอดครับ
ก็ของภูก็โอ้ของภูอย่างที่บอกก็คือตื่นเต้นแบบสุดๆเพราะว่าเป็นแบบงานใหญ่ครั้งแรกแล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ mami ครับเป็นตัวเซรั่มก็อุ๊ยทดลองมาแล้วก็สุดยอดครับ เรียกได้ว่าผิว เต่งตึง
<laughs>
ชุ่มชื้นฉ่ำแน่นอน
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะคุณแพตตี้
ก็หลังจากที่ได้เราประกาศลงในช่องทางโซเชียลก่อนเนาะก็มีแฟนๆของทั้งสองท่านนะคะก็มีการ support แล้วก็ engagement ดีมาก แล้วก็มีแบบ interaction กับทางแบรนด์เยอะมากรู้สึกดีใจที่แบบเราเลือกถูกคู่แล้วเนาะเพราะว่าแฟนๆของทั้งสองท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นอกจากกิจกรรมในวันเปิดตัววันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกับน้องๆอีกบ้างคะทาง
จะมีกิจกรรม line up ตลอดทั้งปีเลย
อ่า
โอ้
โอเค
แน่นอนได้ให้แฟนๆได้สนุกตลอดทั้งปี
โห
ครับ
กับมามีและพูห์พาเวลเลยค่ะ
ครับ
ฝากนิดนึงนะคะสามารถจับจองหาซื้อสินค้าได้ทางไหนยังไงบ้างเอ่ย
ก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะได้ที่หน้าร้านของเรานะคะ เรามี 3 สาขาที่ Center Point of Siam Square นะคะ แล้วก็ที่พระราม 9 แล้วก็ Central Westgate นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ช่องทางค่ะ Shopee Lazada Line Shopping แล้วก็เว็บไซต์ mamiscos.com ค่ะ
โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert
Insert insert
ค่ะ insert กันก่อนเนาะ ถือได้ถือถ่ายได้
อืม
ค่ะขออนุญาตภาพนิ่งกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมี session ภาพนิ่งให้อีกทีนึงนะทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาตกล้องบนสุดนะครับกล้อง PR นะครับผมกล้อง
ครับ ได้เลยครับ
บนนะครับสักครู่นะหนึ่งสองสามเอียงหัวมาใกล้ๆแก้มหนึ่งหนึ่งสองสองสามโอเคเรียบร้อยครับเชิญครับเชิญครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอเชิญคุณแพตตี้สักครู่นะคะ
ได้
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเนาะ เดี๋ยวต่อเลยนะคะ
ครับ
ครับผม